ปากซอยร้อยห้า หนึ่งศูนย์ห้า Light Talk
ต้อนรับโควิดนิดเมื่อกี้ผมบอกไม่ติดเลยเนี่ยผมสำรวจมาสามวันติดต่อกันนะแล้วก็เข้าไปสำรวจตามซอยอีกเนี่ย
ครับ อืม
โดยเฉพาะซอยบ้านผมเนี่ย
ครับ
ร้านกัญชาเนี่ยมากกว่าร้านเซเว่นแล้ว
อ๋อเอ้าแล้วกฎมันออกมาตั้งแต่วันศุกร์ว่าเขาห้ามขายช่อดอกเลยนี่
ไม่
พี่เอ๋
ไม่ผมเข้าไปซื้อเข้าไปซื้อยังขายอยู่เลย
เอาเอาเอา
อ่าโฆษณาก็ยังโฆษณาอยู่เลยคืออย่างนี้ผมเรียนเลยว่าเมื่อวานต้องพูดในสภาแล้วเป็นความพูดที่ด้วยความหวังดีคือหนึ่งผมต้องการพระราชบัญญัติกัญชา
อืม
กัญชงเนี่ยที่มีปัญหาเนี่ยนะครับสี่สิบห้ามาตราแก้เป็นเก้าสิบห้ามาตรา
ฮะ ฮะ
จะฝ่ายค้าน กับรัฐบาลหรือรัฐบาลกับรัฐบาลเนี่ย
ครับ
ปรับแก้ในวาระสองสามให้เสร็จ
ครับ
ออกมากี่มาตรายังไงปรับเท่าไหร่ก็ตามเนี่ย ให้ผ่านมาให้วุฒิ
ครับ
ค้างคาใจกันอย่างไรผมยินดีเป็นคนกลาง
อือฮึ
เชิญมานะครับท่านสุภชัยท่านสาธิตทั้งพรรคคุณพิธาอะไรก็แล้วแต่นะครับภาคีเครือข่ายสนับสนุนกัญชาทางการแพทย์ภาคีเครือข่ายแพทย์ที่ต่อต้านอะไรครับเชิญมาคุยให้หมดแล้วมาใช้เวทีของวุฒิสภาซึ่งเป็นสภากลั่นกรองเนี่ยทำหน้าที่ในกรรมาธิการ
ครับ
ผมผมคงไม่เลือกเป็นประธานเองก็จะขออนุญาตให้คุณหมอทั้งหลายคุณหมอเจตอะไรนะครับคุณหมอเฉลิมชัยคุณหมออะไรต่างๆที่รู้เรื่องนะครับ
ครับ
เอ่อมาร่วมเป็นกรรมาธิการแล้วเรามาทำข้อตกลงกันว่าพระราชบัญญัติเนี่ยถ้าไม่ออกเนี่ย สุญญากาศจะเกิดหนึ่งถึงสามปีอันตรายมากวันนี้ร้านขายกัญชาเนี่ย ผุดขึ้นทั่วเมืองโดยไม่ต้องขออนุญาตใคร
ครับ
อนุญาตส่วยส่วยอย่างเดียว
อ่า
จ่ายส่วยอย่างเดียวแล้วผมก็ถามเขานะเรื่องขายวันละสามแสนถึงล้านที่เคยเล่าคุณวาดฟัง
ฮะฮะ ฮะ ฮะฮะ
ผมถามว่าให้เจ้านายเป็นใคร
ฮะ
คนไทยหรือเปล่าเขาบอกเป็นเขาเรียกแต่บอสบอส
โอ้
ผมเช็คแล้วหลายร้านเนี่ยไม่ใช่ร้านคนไทยนะครับ
ครับ
ยืนยันว่าคนไทยไม่ได้ประโยชน์อะไรเลย
ฮะฮะ
เป็นร้านจะจีนสีเทาเป็นร้านแขกเป็นร้านฝรั่งเป็นร้านคนไทยที่ไปอยู่เมืองนอก
อืมอืม
สอง ร้านกัญชาที่จำหน่ายในร้านเป็นกัญชาต่างประเทศ
ครับ
ประเทศไทยอ่ะผมซื้อมาละลองมาดูซื้อดูนะห่อละห้าร้อยห้าร้อยนี่คือกรัมหนึ่งนะหนึ่งขีด
ครับ ครับ
นะครับแต่ถ้าเป็นของนอกนะครับ
ครับ
กอริล่าอะไรนะสองพันถึงสามพัน
ฮะ ครับ
กิโลละสองสามล้านอ่ะ ใครได้ประโยชน์วิสาหกิจชุมชนวิสาหกิจเพื่อสังคมหรือชาวไร่ชาวนาที่ไปปลูกกัญชา
ฮะ ครับ
ได้หรอครับ
ฮะ
คนได้ประโยชน์คือในทุน
อ่า
สีเทา
ครับ
ที่มาแปลงร้านขายกัญชาเพราะฉะนั้น ผมเรียนว่าทางแก้ขนาดนี้คือต้องเอาพระราชบัญญัตินี้ทะเลาะเบาะแว้งกันในสภาผู้แทนไม่พอส่งมาให้วุฒิสภาทะเลาะด้วยหน่อยมาเป็นกลั่นกรองแล้วถ้าเราทำเสร็จร่วมกันนะ
ครับ
เอาไปให้สภาผู้แทนเห็นชอบ แล้วไม่ต้องมาตั้งกรรมาธิการร่วมแล้วผ่านเลย กฎหมายจะออกจากนั้นต้องตั้งกรรมาธิการไอ้ต้นที่ต้องไปออกกฎกระทรวงอีกปีนึงนะ
ครับ
กว่าจะควบคุมได้เพราะนั่งรัฐมนตรีท่านรัฐมนตรีหนูเนี่ยผมก็ขอบคุณท่านที่ออกมานะสิบเอ็ดพฤศจิกาเนี่ย
ฮะ ครับ ฮะ
เป็นการปะผุแต่ยังไม่ตรง
ป่าผู <laughs> ป่าผูกัญชา
ไม่ตรงยังยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ไอ้
ปะผุกัญชาแต่ยังไม่ตรง
เออไอ้ไอ้การห้ามขายช่อดอกเนี่ยยังไม่ตรงกับพี่เอ๋เพราะว่าช่อดอกมันเป็นตัวเมาใช่ไหม
เพราะผมก็อ่าน คุณว่าอ่านข้อข้อหนึ่งข้อยกเลิกคำสั่งเก่าข้อสอง
ครับ
บอกว่าช่อดอกเป็นสินค้าควบคุม
อ่า
แต่ไม่ได้บอกนะว่า ควบคุมยังไงนะไปข้อสามต่อเลยไปข้อสามต่ออ่านให้ดีนะ
อ้าว ฮะฮะ ฮะ
ข้อสามอาศัยอำนาจความตามมาตราสี่สิบหกผู้ใดอนุญาตก็ห้ามจำหน่ายเด็กอายุยี่สิบต่ำกว่ายี่สิบนักเพิ่มมาคือนิเรียนนิสิตนักศึกษา
ครับ ครับ ครับ
ไม่ได้บอกว่าไปจำกัดจัดการในช่อดอกข้อสองนะ
อ้าว โอ้ดูสิ
เอาเนี่ยเอาเอาเอา
<laughs> ดูสิขนาดผมอ่านข่าวอยู่ตลอดผมยังผมยังงงเลยโอ้โห
เอา ย้อนกลับขึ้นใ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 นคำอธิบายข้างต้นอีกอาศัยอำนาจความตามมาตราสี่สิบห้าวงเล็บ
ครับ
หนึ่งสองสามสี่อะไรเนี่ยนะ
ฮะ
ทำไมไม่อาศัยอำนาจความตามมาตราสี่สิบหกอะครับ
เอ้าอืม
เพราะมาตราสี่สิบหกมันมีมาตราสี่สิบแปดบอกว่าผู้ใดกระทำการตามผิดตามมาตราสี่สิบหก
ครับ
มาตราสี่สิบหกว่าไงศึกวิจัย ส่งออกจำหน่ายแปรรูป ไม่ขออนุญาตมีความผิด จำคุกไม่เกินหนึ่งปีปรับไม่เกินสองหมื่นบาทตำรวจเนี่ยสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ย เขาเคยจะทำความเห็นตอนที่กรมกรมอะไรไม่รู้ของสาธารณสุขทำความเห็นสั่งให้ตำรวจจับอะ
ครับ
ตำรวจบอกว่าจะทำความเห็นแบบให้ แหกหน้ากันเลยอะบอกว่าส่งกฎหมายที่ไม่มีฐานความผิดมาให้เขาจะจับใคร
ห้า ครับ
สอนมวยเลยล่ะ
อ่าอ่า
รีบดึงหนังสือกลับอะ
ครับ
ผมยืนยันนะว่าคุยกับตำรวจตลอดตำรวจบอกจับไม่ได้
ห้า
ก็ไม่มีฐานความผิดมาให้จับอะ
ห้าห้าห้า
อาศัยอำนาจความตามมาตราสี่ห้า
ครับ
มาตราสี่หกมาตราหลักที่จะให้จับเนี่ยไม่เขียนอะ
อ่า อ้าวอืมฮึมฮึมฮึม
ก็ไปปราบหูแต่ว่าเครื่องยนต์มันเสียไปปราบหัว
แหม ครับ
คนละเรื่องกันอยู่อะ
ครับครับอ่ะเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ ก็โอ้ก็ยังงงยังงงอยู่เลยใช่ไหมพี่เอ๋คือหมายความว่าคนปฏิบัติก็ยังต้องงงเพราะว่าตำรวจถ้าบอกตำรวจบอกว่ายังจับไม่ได้ก็แสดงว่ายังจับไม่ได้สิอืม
จะต่างกันต่อไป ตอนนี้ตอนนี้ต้องเชื่อตำรวจครับเพราะงั้นตำรวจจะโดนประมวลกฎหมายยามาตราหนึ่งห้าเจ็ดข้อหาละเว้นปฏิบัติหน้าที่
ใช่เพราะ พอปล่อยให้มันคาตาแล้วไม่จับได้ยังไงถูกไหมพี่เอ๋เออเออเข้าใจ
ผมอธิบายข้อข้อที่ประกาศมาของกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยที่ว่ากล้องแก้มเนี่ยแต่มันไม่จริงเพราะมันไม่มีพระราชบัญญัติเลยนะวันปลดล็อกเก้ามิถุนาเนี่ยมันมันควรมีกฎหมายก่อนเนี่ย
ฮะ ครับ
หนึ่งประกาศเรื่องสิ่งเดือดร้อนรำคาญควัน
อืมอืมอันนั้นน่ะเข้าใจ
ไอ้นี่ไม่เหมือน ไอ้นั่นตลกมากเหมือนควันรถเมล์มีใครไปแจ้งยังยังไม่เคยมี
เออ เออเออเออครับ
แจ้งแจ้งก็ต้องไปจับได้คาหนังคาเขาระหว่างกำลังสูบเป็นจับอยู่
ครับครับ
สองเอ่อเรื่องของเอ่อพรบอาหารบอกว่าผู้ใด
ฮะ
จำหน่ายกัญชาต้องเข้ากระบวนการอบรมจะต้องใส่ไม่เกินหนึ่งถึงสองใบจะต้องมีการติดป้ายประกาศห้ามจำหน่ายให้นู่นนี่นั่นอยู่ในเมนูหมดเลยนะ
ครับ
มีร้านขายอาหารร้านไหนติดป้ายใส่กัญชาบ้างไม่มีครับ
ฮะ ฮะ
ที่ตลกกับข้างกันคือร้านที่เขาไม่ใส่เนี่ยเขาต้องปกป้องตัวเองว่าเฮ้ยร้านฉันไม่ใส่กัญชานะเหมือนเหมือนร้านฉันไม่ได้ใส่ชูรสเลยอ่ะ
เออไม่ได้อันนี้อันนี้กลับข้างเนาะมันต้องมันต้องมันต้องร้านไหนใส่ต้องประกาศและร้านไหนไม่ใส่เนี่ยเป็นธรรมดาเออเออ
เออ แล้วผม ผู้แทนกระทรวงสาธารณสุขที่มาชี้แจงสิบกว่าท่านนะเมื่อวันจันทร์นะ
ครับ ครับ
ท่านบอกว่า ได้อนุญาตและมีการกำกับได้เฉพาะผลิตภัณฑ์สำเร็จรูปเช่นน้ำดื่ม
อ่า
ขนมกรุบกรอบที่อยู่ตามห้าง
พวกแปรรูป
นะครับอันนั้น
อ่า
อันนั้นอะ
ต้องใส่ต้อง
คุมไปศูนย์จุดสองร้านอันนั้น
ต้องบอก อ่า
อันนั้นมีอยู่ สองพัน ชนิดที่อนุมัติไปแล้วอันนั้นผมไม่ห่วงละ
ครับ ครับครับ
เพราะว่าเขาคุมเขาคุมซี
แปรรูปไปแล้วอ่า
กับเอฟ ซี แล้วอ่า
ครับครับครับ
แต่ร้านร้านร้านอาหารสดเนี่ยไม่ได้คุมเลยเพราะฉะนั้นเนี่ย
อ่า
อันนี้เห็นกฎหมายข้อที่สองที่บอกว่าประกาศแล้วทำไมใช้ไม่ได้ผลก็มันไม่มีใครมันไม่มีใครทำอ่ะ
ครับ
ผมแนะนำให้กรมอนามัยนะครับแนะนำให้รัฐมนตรีสาธิต วงเอ่อปิตุเตชะที่ท่านเป็นคนออกประกาศเนี้ย
ครับ ครับ
สั่งการให้กรมออกไปทำความเข้าใจกับประชาชนและเรียกประชาชนมาอบรมและออกใบอนุญาตหรือไม่อนุญาตก็ต้องให้เขาติดป้ายครับถ้าไม่ทำ ระยะหนึ่งเนี่ยจะต้องดำเนินการจับกุมครับอันนี้คือประกาศที่สองที่ไร้ไร้เอ่ออะไร
อ๋อ
ไร้กฎหมายควบคุมอันที่สามอันที่สามท่านจำได้คือจับแผงลอยที่มวนบุหรี่ตรงถนนดินสอ
เข้าใจครับ ครับ อ่า ครับครับ
ไอ้ตอนไอ้ตรงถนนปากข้าวสารนะครับ
ครับ
ผอ.เขต พระนครไปจับด้วยข้อหาอะไรบ้างครับ
ครับ
หาบเร่แผงลอย
โอ้โอ้แหมมันเนาะ
ปรับร้อย
ใช่อันนี้อันนี้อันนี้ตั้งแต่แรกเหมือนตอนที่เป็นข่าวตั้งแต่แรกว่าว่ามีคนมาเกาะมามาตั้งขายปรากฏว่าตำรวจก็เห็นแล้วมันเอ้ยมันประดักประเดิดมันจะมาตั้งขายอย่างนี้ได้ยังไงมันเป็นกัญชาก็เลยไปจับปรากฏว่าต้องจับด้วยกฎหมายหาบเร่จริงๆอันนี้ก็แบบโอ้โหแปลว่ามันยังเป็นช่องโหว่เบอเริ่มเบอเริ่มเลยรูเบลอเลยใช่ไหมฮะ
ตลกอ่ะ ทีนี้ประกาศ โอ้ต้องต้องโห
ฮ่าฮ่า
ยิ่งกว่าหลุมดำสุญญากาศ
ฮ่าฮ่า ครับครับครับ
นะครับแล้วทำไมถึงไม่มีใครถูกจับเลยไง
อ่า ฮ่าฮ่า
สี่ สำคัญมากเลย
ครับ
คือร้านค้าที่ขึ้นเป็นดอกเห็ดที่ถนนข้าวสาร
อ่าอ่า
ทั้ง ทั้งเปิดเป็นร้านถาวรและเปิดเป็นแผงลอยตอนดึกๆกลางคืน
ครับ
ที่ผมบอกว่าว่าชมชาวข้าวสารเนี่ยเขาเรียกเขาเชิญผมไปคุยไปดูนะครับ
ครับครับ
เอ่อแล้วก็ถนนสุขุมวิทตั้งแต่เอกมัยยันถึงนานาตามซอกซอยทั้งหมดและริมถนนใหญ่ ผมสำรวจเองด้วยตัวเองเท่าที่มีกำลังเนี่ยมีมากกว่าประมาณ
ครับ
ยี่สิบถึงสามสิบ ล้าน
ครับ
นะครับไม่รวมถึงที่ไปอยู่ตามผับอะไรต่างๆเนี่ย ขอไม่มีความผิดใครเคยโดนจับเลยเพราะไม่ต้องขอ
ห้า ครับ
ร้านขายยาคุณวาด
ครับ
ร้านขายยาฟาร์มาซีเนี่ยแผนปัจจุบันเนาะ
ฮะ
ร้านขายยาแผนโบราณนะ
ครับ
ต้องมีใบอนุญาตเลย
อ่าต้องมีสิ
ร้านจำหน่ายสุรา
ครับครับ
ร้านจำหน่ายบุหรี่ยังมีใบอนุญาตเลย
ครับ ครับ
ไอ้นี่ร้านร้านขายกัญชานะ
โอ้มันจะ
ห้างเปิดเป็น dispensary ไม่มีใครมีใบอนุญาตเลยแล้วไม่ต้องขออนุญาตใครครับ
<laughs> เออเออเออ
ขออนุญาตส่วยอย่างเดียวก็เปิดเลย
อันเนี้ย เอออันนี้มันเป็นมันเป็นความประดักประเดิดจริงๆเพราะถ้าพี่เอ๋บอกว่าร้านขายยาร้านขายเหล้าขายบุหรี่ต้องมีใบอนุญาตนะต้องมีจริงๆมึงขายเปล่าๆไม่ได้แล้วร้านขายกัญชาจะไม่ต้องขอใบอนุญาตได้ยังไง
คือฝากให้สั่งนักข่าวทำข่าวเชิงสืบสวนสอบสวนหน่อยอย่าเห็นแก่อามิสอย่าเห็นแก่
อืม ฮ่าฮ่า
เรื่องกัญชาถูกต้องหรือไม่ถูกต้องผมเป็นคนผมเป็นคนเขียนกฎหมายนี้เองแล้วผมเสียใจกฎหมายถูกมาใช้ผิดประเภท
เอ๊ะแต่ เออเออ ใช่ คือ ครับเดี๋ยวเราจะคุยกันต่อเรื่องนี้เพราะว่าคือตั้งแต่วันศุกร์ผมก็นึกว่าจบจบในแง่ว่าเอาละคุมละไม่ให้ขายช่อดอกมันจะได้ไม่สันทนาการแบบเปิดกว้างแบบแล้วมันก็จะอันตรายมากกว่าที่จะได้ประโยชน์
ผมผมเสนอเบื้องต้นเลยนะท่าน
ครับ
ท่านช่วยไล่ตรวจร้านสุขุมวิทตั้งแต่เอกมัยถึงนานาส่วนร้านที่ตอกข้าวสารเนี่ยผมดูเลยชวนผมไปเป็นเพื่อนก็ได้นะครับเป็นพยานเลยก็ได้
ครับครับ โอเคเอาละครับครับพี่เอส
ว่าขายดอกช่ออยู่หรือไม่
ครับเดี๋ยวเราต่อเนื่องกันในโอกาสต่อไปข้างหน้าครับขอบพระคุณอย่างสูงครับเดี๋ยวเราว่ากันครับสวัสดีครับพี่เอครับ
เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยห้า Smile Thailand